สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนเจี๊ยบ2518อีกแล้วนะครับ วันนี้มีสูตรรัฐบาลบนนะครับ ครั้งก่อน บนออก69นะครับ ครั้งก่อน69สูตรนี้ได้ทำคำนวณมาแล้ว5งวดนะครับงวดล่าสุด69แล้วก็เข้านะครับ69 69บนนะครับ9669นะครับ ก็วันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ จากการคำนวณมาย้อนหลังแล้วนะครับ วันนี้ก็ตามสูตรใหม่นะครับ ก็จะมาเริ่มเลยนะครับ สูตรใหม่ก็จะเป็นร้อยบน หน่วยบนบวกกันนะครับ9กับ6เป็น5นะครับ5ตามสูตรก็จะเป็นลบ1บวก5นะครับ5บวก5เป็น10 5ลบ1เป็น4 4 5 0ครับ แล้วก็10บน10บน หน่วยบนบวกกันนะครับ9กับ6เป็น5ตามสูตรก็จะเป็นบวก1บวก4บวก1นะครับ5บวก1เป็น6 6บวก4เป็น10 10บวก1เป็น1นะครับ เป็น5601นะครับ สูตรที่2ครับร้อยบน10บนบวกกันครับ6บวก6เป็น2นะครับ สูตรก็จะเป็นลบ1บวก4นะครับ2บวก4เป็น6 2ลบ1เป็น1นะครับ1 2 6นะครับ แล้วก็หน่วยล่างบวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ0บวก0เป็น0ครับ สูตรก็จะเป็นลบ2ลบ1นะครับลบ2ลบ1 0ลบ1ได้9 9ลบ2เป็น7นะครับ790ต่อมาครับ10บนบวกหน่วยล่างนะครับ 6 บวก 0เป็น6นะครับ6ตามสูตรก็จะเป็น บวก2บวก5บวก4บวก2บวก5บวก4นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก5เป็น13 3บวก4เป็น7 6 8 5 7นะครับ ก็จะมา ดูตัวชนนะครับ4ไม่มีนะครับ5มี1 2 3 5มี3นะครับ2 3มาดู5 0 1 2 3 0ก็3 5 6 6นี่ก็1 2 3 6ก็3 6 0มีแล้ว1 1 2 1มี2นะครับ1 1 6มีแล้วสูตร7นะครับ7ก็2นะครับ ครับ ก็นำสูตร ก็เป็นตัวเด่นนะครับ เด่นชนเด่นก็จะจับมาวินกันนะครับ ก็จะเป็น50 56 51 57 06 01 07 61 67 17นะครับ7 3อ๋อเป็นนี่8 6 6บวก2เป็น8 8บวก8บวก5 13ถึงเป็น3นะครับ ครับ3ไม่มี ครับตัวเด่นก็จะได้ ตัวเด่นก็จะมี0กับ6นะครับ0กับ6จับไปวิ่งไปรูดได้นะครับ0กับ6ก็จะมีตัวเด่น0กับ6นะครับก็จะจับ0 0นะครับ0กับ6นะครับ ตัวที่มี6กับตัวที่มี0นะครับ ก็จะเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนะครับ ก็จะมี50 56 06 01 07 61 67ครับก็จะมี7ตัวนะครับ แค่ครับสูตร ก็จะนำไปใช้ในงวดวันที่16นะครับ65นะครับ ครับสูตรล่างเน้นๆก็จะเป็น06นี่นะครับ ที่เป็นถ้าเป็นตัวเด่นชนตัวเด่นนะครับ จับให้แต่ตัวเด่นนะครับ ลอง วิเคราะห์จำนวนดูนะครับ ถ้า ชอบสนใจ จึงนำไปใช้ในนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับก็จะเป็นตามสูตรนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะ มาดูคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความเพลิดเพลินเป็นแนวทางคำนวณวิเคราะห์ตัวเลข ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับชอบกดไลค์กดแชร์ติดตามขอบคุณครับ โชคดีครับ